สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงความแตกต่างของอีสึกับอาสึงานชากาปองนะครับ แต่มันก็มีหลายหลายแบบนะครับ ก็คือเราจะเอาแค่สองแบบนี้นะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ก็ส่วนขานะครับ ขาก็จะยืนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหัวนะครับ แล้วก็รูปทรงท่าทางนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วจากนั้นเราก็จะมาดูหน้าตากันนะครับ เอาครับ ลูกตาอาสึนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ส่วนลูกตาอีสึนะครับ ก็จะเป็นสีแดงชมพูนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ยอมรับนะครับว่าสวยทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนเล็บอาสึตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนของอาสึก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เขียวแบบนี้นะครับ ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี้ครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้ายืนมันก็คนละท่ากันแล้วนะครับ รูปทรงต่างๆก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ สีผมก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมยาวนี้ผมสั้น ข้างๆหูฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนที่เหลือก็เหมือนกันหมดนะครับ ส่วนหัวนะครับ หัวนะครับ สามารถถอดมาสลับกันได้นะครับ คือเราไม่ต้องถอดเดือยข้างในตรงนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องถอดอันนี้นะครับ เอาไว้ขยับคอ เราถอดท่อนนี้ไปเลย แล้วก็มาเสียบนะครับ ถ้าถอดหัวสลับกันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ดูดีไปอีกแบบนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นอาสูร่างชั่วร้ายเลยนะครับ นี่ดูเข้ากันดีนะครับ ส่วนแขนนะครับ แขนส่วนอื่นนะครับ สามารถประกอบสลับกันได้นะครับ ผมลองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมี เดี๋ยวผมจะมีรูปถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ ผมจะไม่ประกอบในคลิปนะครับ เนี่ย แต่ว่าข้างซ้ายก็ต้องเปลี่ยน แต่ว่าข้างซ้ายก็ต้องเปลี่ยนกับข้างซ้ายเท่านั้นนะครับ ข้างขวาก็ต้องเปลี่ยนกับข้างขวาเท่านั้น โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ความแตกต่างอาซือกับอีสึนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ซื้อได้เลยนะครับ สวยนะครับ คุ้มราคาสุดๆครับ ยืนข้างซีโร่วันนี่คือเท่มากเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้ มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆ หัวใจฉันจะมีเพียงเธอ เท่านั้น เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน เธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวัน หัวใจฉันจะมีเพียงเธอ โอ้